ทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนต้องสะเทือน เมื่อฟีฟ่าออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าการจัดฟุตบอลโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะมีเจ้าภาพร่วมจากชาติในอาเซียน นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับเกียรติสูงสุดเช่นนี้ ความฝันที่เคยเป็นเพียงเสียงกระซิบในวงสนทนาแฟนบอลกลับกลายเป็นความจริงขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด และแน่นอนว่าประเทศไทยคือหนึ่งในเจ้าภาพหลักที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากฟีฟ่าท่ามกลางความตื่นเต้นความภาคภูมิใจและแรงกดดันมหาศาลที่กำลังถาโถมเข้ามา การที่ฟีฟ่าเลือกอาเซียนเป็นเจ้าภาพร่วมถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลระดับโลก เพราะภูมิภาคนี้ไม่เพียงมีฐานแฟนบอลมหาศาล แต่ยังมีพลังของวัฒนธรรมฟุตบอลที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม หรือฟิลิปปินส์ต่างก็ลงทุนอย่างต่อเนื่องในโครงสร้างพื้นฐาน สนามกีฬาระบบลีกอาชีพและเยาวชนแต่สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ช็อกยิ่งกว่าคือการที่ฟีฟ่าประกาศอย่างเป็นทางการผ่านแถลงข่าวพิเศษในกรุงซูริก โดยมีการยืนยันชื่อประเทศไทยเป็นประเทศหลักในการจัดรอบเปิดและรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลโลกอาเซียน เสียงโห่ร้องแห่งความดีใจดังไปทั่วสยามประเทศ แฟนบอลหลายคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะนี่คือสิ่งที่พวกเขารอคอยมานานหลายทศวรรษ ประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพร่วมในระดับเอเชียหลายครั้ง แต่ไม่เคยมีโอกาสก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลกเช่นนี้มาก่อน นายกรัฐมนตรีของไทยออกแถลงการณ์ทันทีหลังจากฟีฟ่ายืนยัน โดยระบุว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลแต่คือเรื่องของความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ แรงกระเพื่อมจากข่าวนี้ทำให้แรงกิ้งของทีมชาติไทยพุ่งขึ้นอย่างน่าทึ่ง ฟีฟ่าแรงกิ้งล่าสุดขยับขึ้นมาแตะระดับท็อป 80 ของโลกซึ่งถือเป็นอันดับที่ดีที่สุดในรอบ 15 ปีสื่อญี่ปุ่นและเกาหลีถึงกับออกข่าวว่า Thailand is back และเริ่มมองว่าทีมช้างศึกอาจกลายเป็นพลังใหม่ของเอเชียในฟุตบอลโลกที่จะมาถึง ในขณะที่บรรยากาศของความสุขยังอบอวลอยู่ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันและกลายเป็นประเด็นร้อนที่สุดของวงการลูกหนังไทยในรอบ 10 ปีเมื่อ Chanathip Songkrasin หรือเมสซี่เจ กัปตันทีมชาติไทยเกิดอารมณ์เดือดในเกมอุ่นเครื่องกับเวียดนาม เขาโดนเข้าสกัดหนักจากคู่แข่งหลายครั้งติดต่อกัน ก่อนจะตอบโต้ด้วยการสอกใส่กองหลังเวียดนามจนล้มคว่ำ กรรมการไม่รอช้าชูใบแดงไล่ออกจากสนามทันที ภาพเหตุการณ์นี้ถูกแชร์กระหน่ำทั่วโลกออนไลน์ แฟนบอลแอร์ตกออกเป็นสองฝ่ายบางส่วนมองว่าชนาธิปควบคุมอารมณ์ไม่อยู่และไม่สมควรทำในฐานะกัปตันทีมชาติ ขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่าเขาโดนยั่วยุเกินเหตุ และการกระทำของเขาคือการปกป้องศักดิ์ศรีของทีมชาติไทย ชนาธิปให้สัมภาษณ์หลังจบเกมด้วยน้ำเสียงนิ่งว่า ผมไม่อยากให้เด็กๆทำตามผมแค่คนธรรมดาที่มีอารมณ์ตอนนั้นผมเจ็บและผมรู้สึกว่าเราถูกดูถูก คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง และถูกตีความไปต่างๆ นานาสื่อญี่ปุ่นถึงกับขึ้นพาดหัวว่า ชนาธิป lost his cool but kept his pride ฟีฟ่าประกาศเตือนทันทีว่าจะตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าว เนื่องจากชนาธิปเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ขององค์การเติบโตของฟุตบอลอาเซียน และการกระทำของเขาอาจมีผลต่อภาพลักษณ์ของเจ้าภาพร่วมฟุตบอลโลก แต่ในอีกมุมหนึ่งแฟนบอลไทยจำนวนมากกลับมองว่าเหตุการณ์นี้ทำให้คนทั่วโลกเห็นถึง passion ที่แท้จริงของนักเตะไทยที่พร้อมต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของชาติ ในโซเชียลมีเดียแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชนาธิปใบแดงขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในไทยภายในไม่กี่นาที มีทั้งเสียงให้กำลังใจและเสียงวิจารณ์ปะปนกันไป บางคนโพสต์ว่า ถึงจะโดนแดงแต่เจคือนักสู้ของเรา ขณะที่บางคนกล่าวว่า ฟุตบอลโลกกำลังจะมาอย่าทำให้ภาพลักษณ์ทีมเสียหาย กระแสที่เกิดขึ้นกลายเป็นบทสนทนาระดับประเทศอีกครั้ง เหมือนเมื่อครั้งที่ไทยผ่านเข้ารอบเอเชียนคัพเมื่อหลายปีก่อน หลังเหตุการณ์นั้นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกแถลงการขอโทษต่อสาธารณะ และยืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของทีมชาติในฐานะเจ้าภาพฟุตบอลโลก ขณะเดียวกัน มาดามแป้ง ผู้จัดการทีมชาติไทยได้ออกมาปลอบใจชนาธิปในห้องแต่งตัว พร้อมกล่าวว่าเราเข้าใจนายแต่เราต้องยิ่งใหญ่กว่านี้เราเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกแล้วนะเจ คำพูดนี้ถูกเผยแพร่ต่อในคลิปสั้นๆบน TikTok และกลายเป็นไวรัลทันทียอดวิวทะลุ 30 ล้านครั้งในเวลาเพียง 2 วันผู้คนต่างชื่นชมในความเป็นผู้นำของมาดามแป้ง และยกย่องชนาธิปที่ออกมาขอโทษต่อสาธารณะในเวลาต่อมา เขากล่าวว่าผมจะกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิม ผมอยากให้คนจำผมจากผลงานไม่ใช่จากความโกรธในวันนั้น ในอีกด้านหนึ่งฟีฟ่าได้ออกเอกสารอย่างเป็นทางการระบุรายละเอียดของฟุตบอลโลกอาเซียน โดยกำหนดให้ประเทศไทย อินโดนีเซีย และมาเลเซียเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับเวียดนามและสิงคโปร์ในฐานะเจ้าภาพร่วมรอง การแข่งขันจะมีขึ้นในสนามระดับโลกที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เช่นสนามราชมังคลากีฬาสถาน สนามปทุมธานี สนาม JBK อินโดนีเซีย และสนามบูกิตจาลิลในมาเลเซีย นักวิเคราะห์เชื่อว่าการจัดฟุตบอลโลกครั้งนี้จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 5 แสนล้านบาทให้กับภูมิภาคอาเซียน การท่องเที่ยวจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด โรงแรมและสายการบินจะเต็มตลอดช่วงการแข่งขัน ขณะที่แฟนบอลจากทั่วโลกจะได้สัมผัสมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารดนตรีหรือศิลปะ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือโอกาสที่ทีมชาติไทยจะได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกต่อหน้ากองเชียร์ในบ้านเกิด ความฝันที่เคยดูไกลเกินเอื้อมกำลังจะกลายเป็นจริง นักเตะหลายคนเริ่มพูดถึงแรงบันดาลใจที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สุภโชคสารชาติกล่าวกับสื่อว่า ผมเคยฝันว่าอยากเตะฟุตบอลโลกตอนนี้มันไม่ใช่แค่ฝันแล้วมันคือภารกิจของเรา ฟีฟ่าเองยังออกมาชื่นชมสมาคมฟุตบอลไทยว่าเป็นประเทศที่มีการพัฒนาเร็วที่สุดในอาเซียนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในยุคของชนาธิปและมาดามแป้งที่ร่วมกันผลักดันระบบเยาวชนและโครงสร้างฟุตบอลให้แข็งแกร่งขึ้น จนไทยกลายเป็นต้นแบบขององค์การบริหารฟุตบอลสมัยใหม่ในภูมิภาคนี้ แม้จะมีดราม่าร้อนแรงจากใบแดงของชนาธิปแต่ในอีกมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้กลับยิ่งสร้างความสนใจให้ทั่วโลกหันมามองฟุตบอลไทยมากขึ้น สื่อยุโรปบางแห่งถึงกับเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Red Card of Pride หรือใบแดงแห่งศักดิ์ศรี เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของนักเตะจากประเทศที่กำลังจะกลายเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าโลกทั้งใบจะหันมามองอาเซียนประเทศเล็กๆที่รวมพลังกันเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่บนเวทีลูกหนังโลกฟีฟ่าเชื่อว่านี่จะเป็นฟุตบอลโลกที่มีมนต์เสน่ห์ที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขัน แต่คือการเฉลิมฉลองของมิตรภาพวัฒนธรรมและความฝันที่กลายเป็นจริง ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพหลักกำลังเตรียมตัวอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงสนามการสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามแข่งขัน การปรับระบบตั๋วออนไลน์ให้รองรับแฟนบอลทั่วโลก และการฝึกอบรมอาสาสมัครนับหมื่นคนเพื่อให้การต้อนรับดีที่สุดในโลก ชนาธิปเองก็ประกาศว่าจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมเปิดตัวฟุตบอลโลกอาเซียน เพื่อพิสูจน์ว่าความผิดพลาดในวันนั้นคือบทเรียนสำคัญในชีวิตของเขา ผมอยากลงเล่นในบ้านเราผมอยากให้โลกเห็นว่าคนไทยรักฟุตบอลแค่ไหน เขากล่าวด้วยแววตาที่แน่วแน่ จากใบแดงที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างเสียงวิจารณ์ กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ เหมือนกับประเทศไทยที่ผ่านความยากลำบากมากมายในวงการฟุตบอล แต่ยังคงยืนหยัดด้วยหัวใจที่ไม่เคยหยุดสู้ และเมื่อเสียงนกหวีดแรกของฟุตบอลโลกอาเซียนดังขึ้น ประเทศไทยจะไม่ใช่เพียงเจ้าภาพ แต่จะเป็นหัวใจของภูมิภาคเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกได้เห็นว่า ความฝันไม่ว่ามันจะดูไกลแค่ไหน ถ้าเรามีความกล้าและศรัทธาวันหนึ่งมันจะกลายเป็นจริงได้เสมอ